สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยจากที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะจ๊ะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง สี่สามสอง แล้วนะคะ อี พี นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาทค่ะ สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมทุกรายการเลยนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งกันเลยวันนี้มีของเข้าใหม่มานะคะอ่ะรายการที่หนึ่งนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ โอ้ขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบเก่าๆนะ นี่นะคะ กรอบหลังตันแบบนี้เลยค่ะ เป็นกรอบหลังตัน นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปีแปดสองเนื้อสีเงินเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆหลังตันแบบนี้นะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อผงหนึบๆ เนื้อผงเก่าๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สมเด็จ เนื้อแห้งเก่าสภาพเดิมเลยค่ะพี่ เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งเก่าสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญยักษ์เนื้อชินค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญยักษ์นะคะ แต่ส่วนตัวน้องไม่แน่ใจนะ เท่าที่น้องหานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของจังหวัดลพบุรีหรือเปล่านะคะ องค์นี้นะ เป็นเนื้อชินค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยเคยใช้นะองค์นี้ สภาพเคยใช้ เหรียญอ่าเป็นเหรียญยักษ์เนื้อชินนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ขนาดนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบ เนี่ยนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญยักษ์เนื้อชินนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะองค์นี้ นี่นะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนี่ยค่ะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวห่วงด้านบนนะคะ ตัวห่วงด้านบน อุ้ย ตัวห่วงด้านบนอันนี้นะคะ ก็เป็นห่วงเชื่อมเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ เหรียญนี้นะคะสามร้อยบาทจ้ะพี่ เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ รายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ติดเส้นเกษาแบบนี้ไม่ทราบรุ่นค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ฝังตะกรุดด้านล่าง ติดเส้นเกษามาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รอยพับเขาสวยนะคะ ยันสวย เดิมๆเลยค่ะ เดิมๆ พระเนื้อผงหลวงปู่โตะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าออกวัดพญาตนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ออกวัดพญาต ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ยันสวย อ่า เขาเรียกอะไรนะ เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมใส่กรอบนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้ค่ะ รายการที่หก สามร้อยบาท รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี สองสี่แปดสี่นะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสี่ค่ะ สวยๆนะคะ คราบเห็นชัดเจนอยู่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยันนะคะ เส้นเหรียญสวย ด้านหลังนะคะ สวยเดิมนะคะ ขอบข้างค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย มีโค้ดด้านล่าง ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ เส้นเหรียญด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี องค์พระนูนๆแบบนี้นะคะ องค์พระนูนๆขึ้นมานะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองห้าหนึ่งเก้า ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองห้าหนึ่งเก้า สวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้หน้าตาชัดเจนนะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะจ๊ะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพันลอดค่ะ พันลอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์หน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ ติดใบหูทั้งสองด้านเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยนะคะ เนื้อดินแห้ง สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบจ้ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองสี่แปดสี่ ยันสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลัง เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้ค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีหกห้าเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆนะคะ ขอบข้างค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปีหกห้าเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้แบบนี้ สวยคลาสสิกเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระอ่า เป็นอุปคุตก้นหอยนะคะ องค์นี้เห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าอุปคุตก้นหอยนะคะ องค์นี้นะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆทั่วทั้งองค์นะคะ สภาพเคยใช้ค่ะพี่ สภาพเคยใช้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้เลยค่ะ กันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนี้นะ แบบว่า แบบนี้เลยอะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆมั้ง เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆค่ะ ตัวเหรียญคือเก่าเลยอะนะคะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองนะคะ ลงยาสีด้านหน้าแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยจากที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงราย เอ่อ ทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นวัดพับเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยนะคะ สวยแห้งนะคะ วัดพลับนะคะ วัดพลับ ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ วัดพับเป็นเนื้อผงนะคะพี่ วัดพลับเป็นเนื้อผงสวยเก่าแบบนี้เลย รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อ อ่า เจ้าสัวนะคะ เหรียญหล่อเจ้าสัวเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหล่อไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เหรียญหล่อเจ้าสัวสวยๆนะคะ สภาพดี สภาพเก่าเก็บค่ะ คราบผุคราบเก่ายังเห็นอยู่นะคะ องค์นี้สวยเดิมคลาสสิกแบบนี้ รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆ เนื้อแห้งๆ สวยๆนะคะ เนี่ยนะ หน้าตาท่านชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยเดิมนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเก้านะคะ พระนางพญาเนื้อดินค่ะ สวยๆ เก่าๆ สีดำๆ เป็นคราบราดำนะคะ สวยๆเลย สภาพเคยใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ นางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆ สวยๆ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้ สภาพใช้รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ <coughs> รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ เหรียญเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ หน้าตาท่านยังชัดเจนค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่งเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงเก่าๆมีเม็ดสีแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆเนื้อผงแห้งๆ คราบเห็นชัดเจนเลยนะคะ สีดำๆเป็นคราบลาดำค่ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ สีดำนะคะ เป็นคราบลาดำแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบเนื้อนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ สวยเดิมสภาพใช้ นะคะ สวยเดิมสภาพใช้ใบหน้าท่านสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ขอบข้างจ้ะ เนี่ยนะขอบข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านหลังเป็นยันเต็มหลังนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ องค์นี้นะ นะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ ตัวเหรียญจะเป็นเนื้อสีเงินค่ะพี่ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย นะคะ มาสภาพเดิมๆมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมพร้อมกรอบกันเลยนะคะ องค์ไหนนะคะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยค่ะ ไม่แกะไม่แยกนะคะพี่ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบสาม มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ ทุกรายการเลยนะ องค์ที่มาพร้อมกรอบ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นหลวงปู่ทิม ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ เส้นเหรียญค่ะ เส้นเหรียญสวย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงิน นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ โอ้โห องค์นี้นะ สวย นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังติดรอยนิ้วมือชัดเจนแบบนี้ค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับนะคะ องค์นี้ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระเนื้อชินนะคะ องค์นี้ไม่แน่ไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นเนื้อชินอะไรนะคะ องค์นี้นะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆมีน้ำหนักเลยค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแห้งๆ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ คุกลัก เก่าๆแห้งๆค่ะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ เนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท องค์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะ องค์ใหญ่ ลองเทียบให้ดู เนี่ยนะคะ จะสูงกว่าเหรียญสิบหน่อยนึงนะคะ สูงกว่าเหรียญสิบหน่อยนึงนะคะ องค์ใหญ่ประมาณนี้เลยนะ องค์ใหญ่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนค่ะ สีสวยมีโค้ด นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ สีสวยแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าหนึ่งแปดจ้ะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปีสองห้าหนึ่งแปดมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตเดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่หนึ่งกันเนาะ นี่นะคะ รายการเซตนะคะ องค์นี้เป็นเซตที่หนึ่งค่ะ ชุดนี้นะ เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปีแปดสองเนื้อทองแดงดมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงดมดำเก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสีเงิน เลี่ยมกรอบเนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทองค์นี้นะคะห้าร้อยบาท รายการเซตที่หนึ่งนะคะห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพใช้สวยเดิมค่ะ สภาพดีแบบนี้ หน้าตายังเห็นชัดอยู่นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ห้าร้อยบาทค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบกุ ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นสิงห์สามขวัญค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นสิงห์สามขวัญสวยๆแบบนี้เลย นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นของอ่ารู้สึกว่าเจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ขนาดนะ ขนาดเดี๋ยวน้องให้เทียบให้ดู ขนาดอ่า ประมาณนี้ค่ะ เหรียญห้า เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ นะคะ อันนี้เหรียญห้านะคะ ประมาณนี้เลย ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาท รายการนี้นะคะห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ ยังเซตที่หนึ่งอยู่นะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือตัวทอด้านหน้าค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ มีตัวทอด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังติดเส้นเสาอากาศแบบนี้เลยอะนะ ติดเส้นเสาอากาศสวยๆแบบนี้เลย นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือมีตัวทอทหารด้านหน้านะคะห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทจ้ะ เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเซตที่สอง เซตที่สองนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขแห้งๆเก่าๆคราบราเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ตะกรุดนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้คราบราดำราลักนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพดี เดี๋ยวน้องจะซูมให้ดูนะ เนี่ยนะคะ คราบรานะคะคราบราคราบรัก ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ แห้งๆเลยค่ะ ตะกรุดหลวงปู่สุข แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระเนื้อผงปากน้ำ ไม่ทราบรุ่นนะคะ เคลือบแบล็คบาง สวยสบายตาเก่าๆแบบนี้เลยอะนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเจ้าของเขาจะบอกว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ แต่ถ้ายังไง ถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะนะ เนี่ยค่ะ พระเนื้อผงปากน้ำนะคะ เคลือบแล็กบางสวยสภาพเกือบสมบูรณ์แบบนี้นะ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาท สภาพสวยเลยอะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดนะคะ เก่าๆสวยๆ ด้านหลังเห็นรอยจาน ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ขอบสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยใช้รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะ เซตที่สองนะจ๊ะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นเซตที่สามนะ เซตที่สามนี้นะคะ มีแค่สององค์นะคะ เซตที่สามเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มจากเหรียญคอน้ำเต้านะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมรัดเงินค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินสวยๆนะคะ พร้อมใช้เลยอะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมรัดเงินเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีเลี่ยมรัดเงินนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตายังชัดเจนอยู่นะคะ กรอบเก่าโบราณแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย รายการนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ เซตที่สาม องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เซตที่สามนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เริ่มจาก อองค์นี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ สวยๆเดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นมีดหมอค่ะ องค์นี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่ว่าแหนบเงินนะคะ เลี่ยม อ่า เป็นแหนบเงิน องค์นี้นะคะ เป็นแหนบเงิน เดี๋ยวนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวด้ามตัวฝักเป็นงาค่ะ ตัวด้ามตัวฝักเป็นงาแหนบเงินนะคะแหนบเงินทั้งองค์เลย นะคะ เนี่ยนะ ตัวด้ามตัวฝักเป็นงาสวยๆนะคะ เป็นแหนบเงินทั้งองค์เลยค่ะสวยๆเดิมๆนะคะ เนี่ยนะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท ตัวด้ามตัวฝักเป็นงาแหนบเงินนะคะแหนบเงิน สองพัน บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ เอ้ยขอโทษทีค่ะ เป็นพระปิดตาของกรมหลวงชุมพรค่ะ เลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท รายการนี้นะ สองพัน บาท เนี่ยนะคะ สองพัน บาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ